สวัสดีครับพบกับรายการ Kero Review นะครับ วันนี้ก็จะมาลองสอนวิธีการ ทำไม สวัสดีครับพบกับรายการ Kero Review นะครับ ขอโทษนะครับที่ตอนแรกผมพูดเร็วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงเกม psp ที่ไม่มีขายนะครับ ที่ไม่มีขายอย่างเช่นเกม Lost Heroes อย่างนี้เอากระตุกอีกแหลกแหลกแหลก อย่างนี้ อย่างเช่นถ้าเราอยากได้เกมที่ไม่มีขาย อย่างเช่นเกมนี้นะครับ แล้วก็หาโหลดมานะครับ จากเว็บ เช่นเว็บนี้ นี่เว็บนี้ครับ เว็บ JP อะไรก็ไม่รู้ช่างเถอะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้ผมเปิดเล่นๆครับ อันนี้คือของผมครับ จากนั้นคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เหมือนกับโซอิเตอร์ จากนั้นเราก็ไปก๊อปไฟล์นี้มา Copy แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ SO แล้วก็ที่คำว่า paste วางอย่างนี้นะครับ ความจริงเกมนี้ผมมีแล้วครับ แต่ว่าผมเล่นไม่ผ่านสักทีเลยอยากสอบก็เลยสอนลงให้ เดี๋ยวข้อเด็ก ครับแหลกแหลกแหลก ตัวนี้ก็กู ปวดอืดเลยว่ะ ขณะที่รออันนี้มันโหลดอยู่เราก็จะมาดูคลิปเล่นๆไปก่อนนะครับ
เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Qmon Game Casting นะกับผม The Qmon นะ ก็วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่วง How to Computer นะผมก็วันนี้ก็เจ็บปากด้วยนะตามที่โพสในแฟนเพจนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเราว่างๆอยู่ไม่มีอะไรทำเรามาสอนใช้โปรแกรมดีกว่านะอันนี้เป็นโปรเจกต์แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่มหากาพย์เลยนะกับ Camtasia กับวิธีการใช้ Camtasia นะเล่นยังไงให้โปรเล่นยังไงให้เทพนะครับผมนี่นะวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ Camtasia ตั้งแต่ basic ไปยัน advance เลยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นนี่ก็ดูคลิปนี้นี่ก็จะบรรลุเลยนะไม่ต้องไปลงไปเรียนให้เสียเวลาครับผมโอ้โหไปเรียนนี่ ไปเรียนเอานี่แบบงงครับผมมาเรียนกับผมเนี่ยนะจะสอนตามแบบผมนะเข้าใจแน่นอนนะ <laughs> โอเคมา ขั้นแรกเราก็ต้องมี Camtasia Studio ก่อนนะอันนี้ก็เป็น Camtasia 8 นะ
โดยเมื่อ energy ของกู
Camtasia Studio 8 นะผมก็ไม่ต้องขอลิงก์โหลดนะ Google มีหากันเอาเองนะครับผมโอเคนะจ๊ะหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมาก็จะเจอหน้าต่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็ เราจะมาลองใช้โปรแกรมนี้ตัดต่อวิดีโอนะแบบสำหรับคนที่ cast เกมแล้วอยากตัดต่ออะไรให้มันเทพๆนะก็ใช้โปรแกรมนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะครับผมวันนี้ก็คงจะเป็นคลิปนานพอสมควรนะเพราะนั้นเราก็เลยจะมีของกินมานะครับผมเพราะนั้นเราจะได้ไม่เบื่อนะเราต้องมีของกินมาไว้กินนะโอเคเดี๋ยวกินโชว์แป๊บ
แต่ของผมเป็นคลิปสั้นพอสมควรครับ
ข้าวกุ้งนะอร่อยมากโอเคมา เริ่มเลยแล้วกันนะครับผมก็ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะก็คือวิดีโอเนี่ยวิดีโอที่เราจะนำเข้ามาตัดต่อในโปรแกรมนะเราต้อง
สั้นจริงเบอร์ใช่ไหมครับ นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับ
import เข้ามาก่อนนะวิธีการ import นี่ก็ อร่อยอร่อยจุงเบยก็สามารถกดตรงนี้นะ
นานจุงเบย
import media เพื่อเลือกนะครับผมหรือว่าเราจะไปเอามาจากโฟลเดอร์นะอีโฟลเดอร์พวกเทียนเนี่ยนะเอาจากตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยนะจากตรงนี้นะครับผมแล้วก็เปิด โปรแกรมโอเคนั่นตัว record นะแล้วเปิดตรงนี้นะแล้วก็ลากเข้ามานะฮาร์ทไทม์นี่ก็ดองไว้นานแล้วนะครับผมอัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
นานจังเลย
ก็ <laughs> คือปี55เองนะครับผมยังไม่ได้ลงเลยนะแล้วก็ลากมาแปะได้นะเย่อย่างนี้นะครับผม
นานจุงเบย
หรือใครคิดว่าไปเปิดโฟลเดอร์อะไรมันยุ่งยากนะแล้วกด import media นะแล้วก็กดหาไดที่เราจะเลือกนะครับผมไดเราจะเอาเข้ามานะแล้วก็เลือกวิดีโอเข้ามานะแค่นี้เราก็ได้แล้วนะเรียบร้อยแล้วเราก็ได้วิดีโอมานะครับโอเค ต่อไปคือ การนำเข้ามาตัดต่อในไทม์ไลน์นะเพราะปกติโปรแกรมวิดีโอที่มันอัดด้วยแฟลชเนี่ยนะมันจะขั้นต่ำนี่มันจะอยู่ที่ประมาณ
นานจุงเบย
1-2 จิกนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ 3-4 จิกได้แหละมั้งเนาะนั่นแหละนะแล้วการที่จะลงวิดีโอใน
เดี๋ยวค่อย
YouTube แบบขนาดนั้นนี่รับรองได้นะว่าลงทั้งคืนก็ไม่เสร็จนะถ้าเน็ตคุณไม่100 เมกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้อง มา render นะให้จากไฟล์ AVI เนี่ยกลายเป็น MP4 นะผมก็วิธีการนะก็คือเอามาตัดต่อในโปรแกรมนี้นะวิธีการที่เราจะเอาวิดีโอลงมาไว้ในไทม์ไลน์นะก็คือวิธีการแรกให้เราคลิกขวาและ
ล้างเต็ม งั้น เอาล่ะก็เสร็จสิ้นวิธีลงเกม
add to timeline นะผมหรือว่า
psp ที่ไม่มีวางขายแล้วนะครับ พอจะได้โฟลเดอร์แบบนี้มานะครับ ก็วันนี้ก็สั้นพอสมควรครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ